สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับ เจอกับไออีกแล้วนะครับผมวันนี้ไอจะพาไปดูเบื้องหลังของเรื่อง เรียนจบป.ตรีมาขายบะหมี่จับกังนะครับผมพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมไปชมกันเลยครับ เบื้องหลัง
นี
ไป่
บะหมี่จับกัง
บะหมี่จับกังนะครับโอ้โหอุดหนุนได้นะครับ ขายอยู่ซอยแปดลาดลาดบุรี
แล้วฮะ
แปดลาดบุรี
โอเค ไปดูกันดีกว่าค่ะ
สี่สามสอง
อ้าว
อะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่าจะมาขอฟรีอ่ะ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ ผมอยากจะมาช่วยพี่เปิดร้านคุณนะเรียกว่าคุณนะโอเคไม่ใช่ไม่ใช่ผมนะพี่โรนะพี่นะเดี๋ยวเราไม่แต่ว่านะพี่นะโอเคห้าสี่สามสองเออไม่ใช่ครับ ผมอ่ะอยากมาช่วยคุณเปิดร้านตอบแทนที่คุณทำบะหมี่ให้ผมกินเมื่อวานเนี่ยครับ
โหยไม่เป็นไรบะหมี่แค่ชามเดียวเอง
ไม่ได้ครับ ผมอยากช่วยจริงๆ เพราะคุณน่ะ เป็นคนดีนะ ให้ผมช่วยนะครับ
อ่า ก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวฉันทำบะหมี่ให้กินอีก
ทิปโล
ขอบใจนะ
เดี๋ยวเสร็จครับ
เดี๋ยวผมมาเป็น
ร้านเปิดยังคะเนี่ย
ยังไม่เปิดเลยอะครับพอดีว่าไม่เน้น้ขายอ่ะ
โอ
เน้น act
นี่
ร้านนี้เน้น act ครับ
โหสามมารอตั้งแต่เช้านะคะเนี่ย
โอ้ยไม่ขายวันนี้ไม่ขาย วันนี้มายืน act โชว์ลูกค้า
โหตาย คนเข้ามาหาเต็มแน่เลยยืนอย่างเงี้ย
จ่ายยี่สิบบาทยี่สิบบาทมายืนดูพ่อค้า act อย่างเดียวเลย
แค่ยืนดูยี่สิบบาท
แค่ยืนดู
เรื่องนี้เขาจะไปแทรกคลิปนี้
เธอ เฮ้ยแต่ว่าอาจจะคุ้มก็ได้นะเพราะเราขนาดเนี้ย
พ่อค้าก็ยืน act อย่างเงี้ย
อะไรไม่เสร็จเลย
สวัสดีครับคุณลูกค้า
อืม ตาหวาน
เอ้าคุณลูกค้าคนนี้อยากกินอะไรบ้างครับ
ยุดได้ปะ
โอ้ยกดส่งดาวค่ะ
กดส่งดาวเลยนะครับ ถ้าอยากกินนะครับ
ติ๊ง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 
อืม
มาพี่ไอเดี๋ยวยืนยืนได้
พี่แอนมาเลย
เดี๋ยวพี่ค้างไปเลย
ไม่อะเขาไม่อะ
มาเลย ครับ มา
ตั้งใจขายสุดๆนี่ยังไงอะพระเอกเรา
แอนเดย์เข้ามานี่ทีเดี๋ยวทำ
ที่แกเอารถฉันขึ้นมาเลยนะเว้ยไหนแกบอกจะยืมแค่สองวันไง นี่แก
คลิปโลนะยุดมานี่เลย อ่าโบกประมาณนี้นะเพื่อนเอยยุดยุดถอยหลังไปแล้วดึงซูมมา
พระเอกเรายืนท่ามกลางผู้คนนะคะ
เดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูด
อ่าเชียงเชียงแถวนี้แถวนี้แถวนี้ อ่าแล้วแล้วนะโอเคหน้าที่เพื่อนนะ
ยังไง ยังไงอะ พระเอกหนุ่มขายบะหมี่
ห้าสี่สามแค่นั้นพอแค่นั้นแล้วก็รูดเลยนะห้าสี่สามสองครับครับมา
อืม
อ่าแอน
หน้าจริงจังมาก
น่าจังจริงมาก
เมื่อหมอกกองอากาศแบบนี้พระเอกของเราก็
รู้โทรศัพท์มาเลยเดี๋ยวผมให้ตัดสายทิ้งให้
สภาพนี้เลยค่ะ
ทดสอบห้าสี่สาม
ได้ได้พี่ได้
โอเคเขา pan กันอยู่ตัดเข้าแม่เขาถ่าย pan กันอยู่ ตัดกล้องเลย
หมี่หมูแดงถ้วยหนึ่งครับ
Record ห้า
อ่าเดี๋ยวเราครับเสียงนี้เราเลย
ห้า
นะอ่ะ
ห้าสี่สามสอง
เออพี่ครับเอาบะหมี่หมูแดงถ้วยหนึ่งครับ
ได้ครับ รอแป๊บนะ
อืมติดอะไรล่ะครับเนี่ย
คัดนะ
ครับนะครับนะมาเลยพี่พี่มามาจ้าบะหมี่หมูแดงถ้วยหนึ่งครับ
อยู่ดีก็วิ่งพุ่งเข้ามา
หมูแดง
มาสั่งมามานะครับรอแป๊บ
Record ห้าสี่สามสอง
บะหมี่หมูแดงถ้วยหนึ่งครับ
ได้ครับ รอแป๊บ
ครับ ครับ insert ลายนี้เพื่อน
ได้
เฮ้ยอย่าให้ผ่านนะให้ตรงอ่ะอย่าให้ผ่าน
นี่หันมาอย่างเท่เลยเมื่อกี้
ไม่ค่ะไดอะล็อกพูดเฉย
ผมจับแค่นี้พอแล้วเพื่อนนะ
เอาผมตอนเอาลงนะ
นี่นี่เออน่ะโอ้โห มันยังไม่ร่วงลงมาเลยอ่ะ
ไฟยังคะ
เออ ยังเลยแต่ว่ามันอุ่นๆมาอยู่ใช่ไหม
ไม่อุ่นแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิด
เปิดไฟเลยไฟมีไฟแช็กเปิดไฟเลย
แล้วนะ
น้อง
เปิดได้ไหม
ได้พี่พี่หลอกเข้าไปลึกนิด
ก๋วยเตี๋ยวมันหนักหรืออะไร นี่ไง
ผมต้องถ้าผมเป็นลายอย่างงี้
กล้ามคุณพออะไรพี่
คือพี่อยากได้ผ่านนี้ถ้าผ่านเนี่ยมันจะเห็นผมเลย
ดูสิผมบังนะ
ได้ได้
นี่มันไม่ได้รวมบะหมี่แล้วนะคะ
นี่นะ
ได้ไหมได้พี่ Record ห้าเงียบนะห้าสี่สามสอง
อ่ะนี่ คุณสั่งบะหมี่แล้วจะไปไหนครับ
ได้เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเนี่ยตอนระหว่างไอ้ทำค่อย insert หน้าผมพี่
เชฟตัวจริง
เชฟตัวจริงอะไรจริงย่างจริงย่างมาเอาเอาเอาเส้นมาใส่นี่ เส้นใส่
พี่แอนไม่ต้องทำยังไงพี่แอนพี่แอนเมื่อกี้ชนอะไร
แล้วหนูเทให้
เกือบชนขอบนะ
แมงวันไว้ก่อนได้เปล่าวะกระดาษ
เฮ้ยอยากมันย้อย
ตรงนี้เห็นปะตรงนี้เห็นแอมปะ
เห็นพี่เห็น
อุ๊ยโทษโทษโทษขอโทษนะ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปเบื้องหลังวันนี้สนุกหรือเปล่าครับ ถ้าสนุกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ วันนี้ไอซ์ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย